เราแบบรู้สึกว่ามันคืบหน้าไปยังไงบ้างแล้วจากวันที่ตัดสินใจคุยก่อนที่คบกัน
ก็ยังเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับเพราะอย่างที่พี่เขาบอกเนาะคือ เราเริ่มจากการคุยเป็นเพื่อนร่วมงานมานะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาเป็นปีกว่าอย่างเงี้ยครับจน ปีกว่าเนี่ยก็คือเพิ่งจะอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์เขาวที่แล้วก็เพิ่งจะตกลงชอบพอกันทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็มันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงคือผมเข้าใจแหละว่ามันเป็นยุคที่แบบอะไรก็เร็วไปหมดเนาะแต่ผมแค่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์คนเราอ่ะมันไม่ว่าจะยุคไหนอะครับถ้าจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็ต้องใช้เวลานะครับผม
แต่ว่าเราก็รอได้ใช่ไหมคะ
ผมมารอได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน
แล้วเราจะเร่งยังไงเราจะเร่งฝีพายยังไงคะจะเร่งฝีพายยังไงถ้าเกิดไม่อยากให้พี่เขารอนาน
อะไรนะครับ โอ้มันตอบยากกว่าพี่ <laughs> มันมีปัจจัยในชีวิตหลายอย่างมากๆเลยที่เราต้องมันต้องให้ชัวร์จริงๆครับผม
แสดงว่าเรามีแผนในใจไว้แล้วหรือเปล่าคะแบบนี้
แผนในใจอย่างเช่น
แผนในใจแบบอยากจะ
ขอ
เป๊ะเลยอยากจะขอเป็นแฟนเลยหรือเปล่า
โอ้เป๊ะเป๊ะอาจจะไม่มีเป๊ะหรอกครับพี่มันต้องยืดหยุ่นเนาะเรื่องพวกนี้
แต่ว่าไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอเหรอเออก็ต้องแล้วแต่พี่เขาครับแล้วแต่พี่เขาครับ
อย่างการเข้าไปคอมเมนต์แซวใต้ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนึ่งในวิธีการของเรา
ครับ ก็ครับผมก็หยดหยดลงทุกๆวันครับผม
ตอนนี้ทุกคนเฝ้ารอว่าเวลาลงรูปกันแล้วเราสองคนจะเม้นอะไรกัน
ครับผมครับผมก็ เท่าที่เราคิดออกแล้วกันคือเราก็ไม่ได้อยากไป คือบางทีผมก็กลัวนะครับกลัวในแง่ที่ว่า ไม่รู้ทำไปเยอะๆแล้วมันจะเป็นการกดดันอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเท่าที่โอเคแล้วกันครับ